ดีครับผม เอฟซีรถไถฟอร์ดครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ใบเพิ่นเก็บรายละเอียดครับบัดนี้ หลังจากเพิ่นดันไม้ออกไปแล้ว ต้องให้เพิ่นผู้ใบเก็บรายละเอียด ให้มันคือเก่านะครับนี่ เพราะว่า แนวเก่าเพิ่นเออ แนวแนวเก่าเพิ่นนี่ มันสิเป็นถนนครับผมนี่นี่ถนนยาวเลยครับหอดหนองเลย ตั้งแต่ตีนบ้านมาหอดหนองเลยครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น เก็บรายละเอียดให้ครับ เพราะว่า จะได้ให้เจ้าของนาเพิ่น เอ่อสบายใจบัดนี้เพราะว่าบางหันนี่โอ้เจ้าของนาเพิ่นบ่สบายใจเลยครับพี่น้อง เครื่องใหม่เครื่องไหลครับตกมาอยู่แดนหน้าเขาเจ้านี่ โอ้ยทางนี้เขาเจ้าก็ จมให้เขาเจ้าสิบ้านเขาเลย เฮ็ดนาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ครับค่าแต่ไม้แต่ไหลนี่ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น เก็บรายละเอียดเพราะว่า สิได้เป็น รูปแบบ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 เก่านะครับที่ว่าตอนที่ว่าบ่ บ่ทันได้จกไม้ออกนะ อืม มันก็สิเป็นแนวทางครับนี่เป็นแนวทางมาตั้งแต่ตีนบ้านเลย ยาวมาเลยครับผมนี่ ที่แรกที่แรกเว้ากับเจ้าของนาเพิ่นมา สิเฮ็ดทางยาวไปฮอดหนองสระเลยนะครับนี่ พอดีเพิ่น ให้แก้ปัญหาหม่องที่ว่าจุดที่ว่าหม่องไม้ไม้ตกใส่นาเขาเจ้าก่อนครับ ก็เลยให้เพิ่นผู้ใบเพิ่น สังหารก่อน เอ้ยอย่างงามเลยครับ โอ้ฝีมืออีหลีว่ะ ระวังเด้อระวังเด้ออย่าไปใกล้เราเด้ออีพ่อเอ้ย เราบ่มีเบรกเด่นถอยถอยถอย ลูบกลับขึ้น ไปเออ เอ่อเก็บรายละเอียดหม่องนี้แล้วก็สิไปอีกจุดหนึ่งครับผม อ่าจุดนั้นสิไปอัดคันแท่หน้าให้เพิ่นเพราะว่า ระวังระวังระวัง โอ้ย หมูแดงเต็มหัวเลยบาดนี่ โอ้ โอ้ โว้ยตาย สมองสมองบ่มีเลยเนาะโอ้โอ้ยเพิ่นหัวเราะ ตายเพียงบ่เจ้าระวังเลยระวังเลย โอ้ โอ้ย เบิ่งห้างหมูแดงโลดครับพี่น้องเอ้ยนี่ ตายเต็มหัวเลยอู้ โอเคบ่โอเคบ่
โอ้ยต่ำ
เอ้ย เต็มหัวเลยว่ะนี่ เอาดีๆนะเฮาอย่าอย่าให้มันเสียยี่ห้อเฮาเด้อ โอเคเลยโอ้ย ได้การครับได้การมื้อนี้ ได้การเลยได้การเลย เบาๆ เออ โอ้ไม่กระดีดซ้ายดีดขวาครับพี่น้อง เพราะว่าเออทางใหม่มันหลาย เบิ่งท่าทางแล้วนะที่โอเคนะครับ เพราะว่าได้แนวเก่าแล้ว เอออู้เขียวหลายเขียวหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ มื้อนี้จัดหนักจัดหนักจัดจัดเต็มครับ เฮ้อ คุณหัวถือใจเพิ่น นี่แหละครับทีมงานรถไถฟอร์ดเฮาทำงานก็อยู่ประมาณนี้ครับผมสั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยวครับนี่ สี่นุกเป็นนุกครับสี่ต่อเป็นต่อครับนี่ บ่ย่านขาดทุนครับมื้อนี้ขอแต่ว่าให้เจ้าของนาเพิ่น พอใจนี่ก็ จัดให้เลยครับนี่ ขอมา จัดให้ได้ทันที บ่ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่งานหนัก จัดให้ได้เบิดครับผม บ่ว่าสิเป็นงาน ดันป่าหรือว่าม้างป่าครับม้างโพนบ่ได้ย่านครับเพิ่นผู้ใบนี่ สั่งได้ โอเคบ่ เอ้ย โอเคบ่โอเคบ่โอเคบ่พอใจยัง พอใจยัง
ไอ้ ซาดินลงไปเห็นอีกบ่ ไอ้ซาดินลงไปหน้าอีกบ่ ไหวสิผมอยู่ ครับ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 
อ่ะโอเคแล้วครับบาดนี้ เป็นผู้ใบเพิ่นก็ได้ จัดการให้ เต็มเหนียวเลยล่ะมื้อนี้ ถือว่าผ่านครับผม อืมเพิ่นสิกวดมานี่อีกเอาได้ครับได้ อืม กวดมาเบิ่งเออจักเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่มา เออ มาเลยโอ้ยเจ๋วหลายเจ๋วหลาย เป็นไงครับสมสมราคาบ่ ราคา สามพัน บาทครับนี่ เฮ็ดบ่ถึงชั่วโมงครับนี่
ขนาดไอ้นี่แล้ว ไอ้ผู้ใกล้เคียงเราได้ยินเสียงหัวเราะเราอะเราหัวใบแท้ๆโอ้เลย
ว้ายหูเลยเห็นบ่ เป็นเอกลักษณ์แล้ว
เอกลักษณ์ไหนแต่หน่อยเราอะ
เป็นเอกลักษณ์เลยครับ เอ้ยเอาบ่พ่อบ่พ่อพ่อใจบ่ โอเคบ่
บ่นะ
โอ้
ท่านพอใจ
โอ้เราสิมาตบนี่ให้เอาได้ได้ได้บ่เป็นหยัง เอาเต็มที่เลยตบตบมันจังหน่อย อย่าให้มันแล้วไว้แล้วกำลังเครื่องชั่วโมงหนึ่ง มันแล้วไว้มันโอ้ย
นิดเดียวนิดเดียวเด้อนิดเดียวนิดเดียว เราไม่ขาดตรงนี้
นิดนึง เดี๋ยวเพิ่นผู้ใบเพิ่นบ่ทันได้พอใจครับผม อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวเพิ่น ตบคันเทน่าขึ้นมาอีกจังหน่อยก่อนนี่ เพราะว่าเราบ่ทันพอใจมันบ่งามครับบ่ถือหูถือตาบ่ว่าแต่เจ้าของหน้าครับเพิ่นผู้ใบก็คันบ่ถือตานี่บ่ได้เด้อครับผม ปัดขึ้นมาให้ทันทีเลย เฮ็ดจังใดให้มันดูดีครับ อืม งานต้องมาก่อนครับเงินมาทีหลังครับผม นิดนึงโอเค โอ้ สุดยอดเลยว่ะ ระบบการทำงานของเพิ่นนี่แจ๋วครับ ผ่านทุกงาน เอ้ย นี่นะครับเอาตรงเลยครับผมนี่ ตรงแดนกันเลยนี่ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดนึง ครับ ก็คือตัดผมไปแล้วครับพี่น้อง ตัดผมกับขั้นบกโกนมันกับบ่เป็นทรงครับผม เฮ็ดอุยุอาญะมีสันแน่ยาวแน่ มันต้องมีโกนครับนี่ครับมี มันต้องตกแต่งขอบมันจักน้อยนั่นล่ะเห็นบ่เพิ่นผู้ใบเพิ่นฮู้ดีครับผม เพิ่นฮู้ดีครับ
พญานายบูเลยมันจะสี่สี่แต่ว่าบูว่าเราจะเอาเราจะแต่งที่หนึ่งหน่อยนึง
เออ เป็นแต่ขี้หมูขี้คุยแล้วครับผมแต่ว่าเพิ่นผู้ใบนี่ โอ้ยเพิ่นแต่งขอบแต่ง ริม นี่ ริมคันเทน่านี่โอ้ยหาบปึ๊ดเลยนะครับผมนี่โอ้ เอ้ย เฮ็ดคือสร้างตัดผมนี่แหล้ว ตัดผมแล้วบ่โกนบ่เกรียนบ่ ห้อมเขามันก็บ่ฮู้จักแล้วล่ะนี่เห็นบ่นี่โอ้ยเสียวหลายเลยครับพี่น้อง ฮู้รู้สึกว่าโอเคเลยโอเคเลย อ้าวเรียบร้อยครับผม อ้าว ใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ เอ้ยเรียบร้อยเลยครับสวัสดีครับผม